วันนี้มาดูยายอุงล้างเห็ดนะคะ วิธีล้างเห็ดก็คือ
ล้างเห็ดนี่
ต้องเอาที่ติดกับเห็ดออกเนาะพวกขี้ดงขี้ดินใช่ไหมยาย
เออ เออ ไอ้ที่ดินที่นี่ไอ้อยู่ในทาง
ค่ะ
บนนี่
อย่างนี้เอาออก
เอออย่างนี้เอาออกก่อน
แล้วน้ำนี่ต้องแช่น้ำกงน้ำเกลือไหมเทคนิค
น่ะเออ แช่
แช่น้ำเกลือด้วย
น้ำเกลือ
นี่ตั้งใจมากยายอุง
เออเออนี่
อืมนี่ก็เป็นอย่างนี้ก็แช่น้ำเกลือ แล้วล้างอีกกี่น้ำยาย
ล้างสองสามน้ำแล้วเนาะ
อ๋อเราก็แช่ไว้ล้างอีกสองสามน้ำ
เออนู่นไอ้ล้างไอ้นั่นสามครั้งแล้วสี่ครั้ง
อ๋อล้างสามครั้งแล้ว แต่มันก็ยังไม่ออกแล้วก็
มันสวยแล้วเนาะ
ไหน
นู่นไอ้หมอน่ะ
อ๋อถ้าล้างเสร็จเดี๋ยวเราพาไปดูว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้
อืมเขาขาวด้วย เป็นขาวดีแล้วเนาะใช่ไหม
อ๋อ ล้างเสร็จก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ วิธีล้างเห็ดของคุณยาย
ดำ
ใส่เกลือแช่น้ำสักพักหนึ่ง
วิธี แช่น้ำสักแป๊บหนึ่งให้ดินมันออกนะคะ
ใช่มันสวย
ให้ดินมันออกเสร็จแล้วก็ใช้มีดแตะแตะดินออกล้างสามสี่น้ำให้มาดูน้ำนี่ แล้วดูน้ำสุดท้ายน้ำสุดท้าย
นี่นะคะก็เป็นวิธีล้างเห็ดนะถ้าเห็ดเก็บมามันก็จะสกปรกอย่างนี้นะคะก็จะดำๆมีดินมีโคลนติดพอล้างเสร็จก็ตามนู้นนะคะก็กว่าจะได้เห็ดมาก็ลายน้ำนะคะขั้นตอนการล้างเห็ดตอนกินง่ายๆตอนล้างนี่ไม่อยากจะคิดสภาพ
ง่ายเนาะ
เห็นโพสต์ขายเห็ดนะหมดหรือยัง
เอ้ย จะเอากี่กิโลจ๊ะ
ยังเยอะแยะ
อือหือจะเอากี่กิโลจ้ะ
เนี่ยพอดีถ้าเอาน่ะว่างพรุ่งนี้น่ะไปเอาได้ไหม
โอ้โห
พันแปดจ้า
แป๊บเดียวเหมาสิบโลแล้วนะคะ
จ้าพันแปดร้อย
อย่าช้ารีบมาเด้อยายตาหาเก่งมากกับยายอุง
จูก็จะเรียก